จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แม่สิ
อย่ายั่วนะ
อย่าอยู่สิ
คนอวดดี
คุณแบบบอม
งั้นพี่ไป
จะไปให้ได้แล้วนี่
ก็อยากมาไล่เขาสิ
ไม่ไปดูสิแล้วมันลงมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
ดูสิไม่ใช่นะ
พี่รักแต่แก้วตา
คิดสิไม่ใช่รี
<laughs> พี่รักยังสุดเฉลย
ใช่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 
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเออ จบยัง
จริงหรือ
จริงสิ
เอ้ยเดี๋ยวตกแน่นะ
แม่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่อยู่สิ
คนอวดดี
คุณอวดบอม
อวดปลอมที่ไหน งั้นพี่ไป
จะไปให้ได้เลยนี่
ก็อยากมาไล่เขาสิ
ฉันไปดูสิแล้วมันต้องมา
อืม พอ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 
จริงหรือ
พอแล้วพอแล้ว จริงหรือ
จริงสิ
เออ ทั้งวัน